วันนี้ผู้ชมผมเกม Phasmophobia เรากำลังเริ่มเลยผู้ชมไม่ต้องไปดูตอนนั้นเลยตัดมาที่นี่เลยผู้ชมได้ดูกันสดๆร้อนๆไม่ต้องรอเลยละ ดูกันเลยมาดูกันเลยมาเร็วๆๆท่านผู้ชมเรียกคนมาดูเพิ่มๆเยอะๆช่องของผมอ่ะดีที่สุดแล้ว ฮัลโหลดีครับ ไงบ้างนาย สวัสดี
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
ลงไป เปิดห้องนี้ เปิดช่องเปิด
เอ๊ะทำไมเปิดไม่ได้ เดี๋ยว
เฮ้ยประตูมันเป็นอะไรอ่ะเอ้าไอประตูนี้
ประตูบั๊ก
เออประตูนี้รับภัยนี่วะ
เกิดอะไรขึ้นเหรออ๋อ
โอเคเปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดไฟได้เลย เจอ Ouija board เจอ Ouija board ชั้นใต้ดิน ลงมาดูได้ลงมาถามคำถามได้
Where are you?
เออโอเคแล้วนี่หาห้องผีให้เจอด้วยเพื่อน Where are you? I come from Thailand. Do you understand? I come from Thailand.
Where are you? Where are you? มันต้องเล่นข้างบนบ้านเหรอหรือว่าเล่นไหนนะผมลืมละ ผมเอาขึ้นมาบ้านให้ใครไม่เล่นเลย ผมเปิดไฟก่อน Where are you ใครปิดไฟ
ผีตัดไฟ
เล่นเลยครับ
ผีตัดไฟผีตัดไฟ
ผีตัดไฟเฮ้ยผีตัดไฟเฉยเลย
เอาหัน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 เวลา
โอ้บ้า อีเวนต์เหรอเอาดิ
เอา มาถึงก็หันเลย มันลืมลาก่อนหรือเปล่าวะ ผีเย็นจัดท่านผู้ชม
อ้าวล่าเฉยเลยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแล้วไงต่อ
สิ้นเลยข้าม ผีเลยวะ
Where are you เนี่ยกระดานมันแตก
ผีมันล่า มันเลยแตก
ไม่ได้กูดบายใช่ไหมเนี่ยกระดานแตก
ไม่มีใครกู๊ดบายเลยมันล่ามันแตกเลย
ลืมกูดบายผีหน้าอุยจาบอดเพื่อน นี่มัน
Where are you
มั่วซั่วจริง มันเล่นกระดานอุยจาบอดแล้วมันก็ไม่ลาผี ถ้าไม่ผีมันโกรธแล้วมันก็ล่าคุณผู้ชม ล่า ใส่เพื่อน
Where are you
ช่วยเปิดคัทเอาท์หน่อยได้ไหมครับพอดีองศาไม่ขึ้น ที่ผมวางไม้กางเขนไว้แล้ว
ดุจริงผีตัวนี้
เปิดไฟกัน ผีเกิดตรงไหนอะห้องโถงเหรอ เปิดไฟแล้วครับ
ผมจะเดินดูเพื่อนนะผู้ชม ดูมันจะทำอะไรกัน
เอาไม้ก็เขียนอู้แม่งล่า
วิ่งเร็วมากผู้ชมวิ่งเร็วมาก วิ่งทั่วเลยโอ้ยวิ่งทั่ววิ่งทั่วเลยโหโดน fuck you fuck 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 you ไอผีเหี้ย fuck you fuck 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 you fuck you ผีเหี้ยดูหน้ามันนะผู้ชม บาดมาก โอ้ไม่ไปไม่ไปชั้นหน้าบ้านโง่ fuck you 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 ไอผีเหี้ย fuck you
แล้วก็ได้ฮะ มันไม่ได้เกิดตรงนี้นี่หว่ามันเกิดตรงไหนอะ10 7 12ห้องโถงเหรอ
เข้ามาปฏิวัติหันไม่ยั้งผู้ชม ไงเพื่อนตายแล้ว ไงเพื่อน
เรียบร้อย
เพื่อนดีสมอลลี่ใช่ไหม
ผมเดาบัวลอย
โดนมันเล่นตรงไหนเมื่อกี้
แม่ง โอนี้แหละผีมันแบบ
โดนมันเล่นตรงไหนเมื่อกี้บอกหน่อย
ไอ้ผม
โดนมันเล่นตรงไหนอะ
โต๊ะห้องครัว
โอเคโอเค <coughs> โอเค
ไปนะ
โดนมันเล่นที่ห้องครัว
เหลือไอ้ผีด้วยวะ
ตอบอันนี้ demon ก็ได้มันไง ตอบไปก่อนผิดอยู่แล้วผู้ชมอาจจะผิดก็ได้ ทายอย่างนี้ผิดแล้ว เทผู้ ชม
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
เทขอดูการคลิปนี้ชมผมมองหมดแล้วมึนแล้วโดนผีเล่นเลย
ใช่เฉยเลย
ตายเฉยเลย คลิปนี้ผมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผู้ชมขอบคุณมากครับ
อืม ตายได้ไง